สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องมดซี่ พาแซ่บจ้า วันนี้เราพามาแซ่บกับขนมจีนกับแกงไตปลาจ้า หรือว่าแกงขี้ปลานั่นเอง ขนมจีนแกงไตปลากับหรือว่าแกงขี้ปลา ในแกงไตปลาก็จะมีไอ้น้ำเต้าหรือว่าฟักทองนะ มี หน่อไม้ มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีเนื้อปลาโอ วันนี้จะมีเป็น แป้งอะไรนะข้าวโพดชุบแป้งทอด แล้วก็จะมีเมื่อกี้แม่ผัดตับนะ ก็จะมีตับผัดพริกไทยดำ มีมะระวันนี้มีผักมะระ วันนี้พากระทกรกมากินกัน แล้วก็จะมีถั่วพลู มีพริกหยวก แล้วก็มีพริกใหญ่ ที่ขาดไม่ได้ก็คือผักดองที่กินกับขนมจีนค่ะ โอเค ไปเริ่มกินกันเลย เธอ เส้นมะละกอ กรอบมาก หวานเค็มเปรี้ยว ในนี้ก็จะมีแตงกวาดอง มะละกอดอง แล้วก็มีมะเขือดอง มะละกอ พริกหยวก ป๊าด ตำผัดพริกไทยดำ ถั่วฝักยาว มะระ เอาทีละนิดก่อน เดี๋ยวไม่ไหว